สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูน้ำพริกค่ะ ก็คือน้ำพริกเผาหมูหยองค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นหมูหยองนะคะ ปกติสูตรนี้แล้วก็วิธีทำนี้จะใช้เป็นหมูสับ แต่วันนี้เราเปลี่ยนเป็นหมูหยองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบนะคะมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ก็คือพริกขี้หนูแห้ง มีกระเทียมที่ปอกเปลือกแล้ววันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทย แล้วก็มีหอมแดงที่ปอกเปลือกแล้วค่ะ ต่อไปก็คือหมูหยองค่ะ แต่จริงๆแล้วใครไม่รับประทานหมูใช้เป็นไก่หยองก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ทั้ง3อย่างนะคะ เราจะนำเขามาคั่วให้สุกค่ะ ส่วนปริมาณนะคะ พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงมาในปริมาณที่เท่าๆกัน แต่ถ้าใครต้องการความเผ็ดที่มากกว่านี้สามารถเพิ่มพริกลงไปได้อีกค่ะ และความสุกของพริกกระเทียมและก็หอมแดงเราก็จะเอาที่เท่านี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราตั้งโคก เราจะนำทั้ง3อย่างมาตำให้ละเอียดค่ะ เราก็รวบรัดตัดภาพมาที่เราจะเอาความละเอียดที่เท่านี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้เราจะใส่เป็นกะปิลงไปค่ะ ก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ตำต่อค่ะ ขั้นตอนในการตำก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ให้เราเตรียมตั้งกระทะไว้ค่ะ แล้วก็ตักน้ำพริกใส่ลงไปในกระทะค่ะ ต่อไปก็ใส่หมูหยองลงไป ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะขาม แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายวันนี้เราจะใส่ที่ 5 ช้อนชาค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆจะต้องปรุงไปและชิมไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เราขอใช้มือนะคะคลุกเคล้าให้น้ำพริกเข้ากันก่อน ขั้นตอนตรงนี้เรายังไม่ติดแก๊สนะคะ เราต้องทำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็ชิมนะคะ ว่ารสเปรี้ยวของน้ำมะขามได้หรือเปล่า น้ำตาลหวานไหม น้ำปลาได้ไหม ตรงนี้ถ้าใครชอบเป็นผงชูนะคะ ก็ใส่ได้เลย แล้วก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้ว แล้วก็ชิมแล้วรสชาติได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บปัดน้ำพริกเขามาไว้ที่ข้างๆค่ะ ใช้มือรวบเลย เดี๋ยวเราจะนำน้ำมันนะคะ เทลงไปพร้อมที่จะผัดน้ำพริกค่ะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณ จากนั้นก็ติดแก๊สเลยค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง แล้วก็ทำการผัดน้ำพริกค่ะ น้ำพริกในการทำแบบนี้น้ำพริกหมูหยองนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานๆยาวๆเป็นเดือนเลยค่ะ ตรงนี้เราก็ผัดเราก็เช็คดูด้วยนะคะ ว่าน้ำพริกเนี่ยได้แล้วหรือเปล่า เราต้องการความเป็นร่วนๆหรือว่าต้องการให้น้ำพริกเขามีความแฉะๆนิดนึง ทีนี้ตรงนี้ก็แล้วแต่เรา แต่ขอย้ำนะคะ ไฟกลางไม่ได้ ไฟแรงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำพริกเนี่ยจะไหม้นะคะ เราก็ผัดน้ำพริกมาจนได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สเราก็มาจัดเสิร์ฟใส่ถ้วย พร้อมกับผักต่างๆมากมายนะคะ วันนี้ก็จะมีเป็นผักชีถั่วฝักยาวแล้วก็แตงกวาค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำน้ำพริกเผาหมูหยองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ